อีกเพลงหนึ่งก็ได้ค่ะอาจารย์ ผู้บ่าวคนแรกค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะครับทดลองอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ พี่น้องที่อยู่ให้เราลองรีบอีกแล้วไว้นะครับตอนนี้คณะกรรมการมารอแล้วนะครับเปิดงานปุ๊บเป็นจวดจัดเง่าอย่างเดียวภาพพี่น้องมวลเซนครับ โดนๆนะครับถือว่าหลายปีที่ดักแล้วนะครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ได้มายามพี่น้องชาวอำเภอมันจาคีรีนะครับจำได้ว่ามาครั้งล่าสุดเล่นอยู่ข้างในนะครับเล่นอยู่ข้างในตรงสนาม ยังก็พอที่เป็น คือจังไฟฟ้าเนี่ยไหมอยู่ข้างในเนาะหลายปีแล้วนะครับเกือบ20 ปีแล้วมั้ง
เพื่อเตะแม่จักหน่อยเด้อจ้ะ
ได้มาพี่น้องครับถือว่าเป็นบุญวาสนาขอบคุณทางคณะกรรมการผู้จัดงานอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับพี่น้องที่พระลงรีบๆแล้วไม่ขอเลยครับ
ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หักที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด ละน้อ บัดนี้ ขอบพระคุณ1,000 1 ล้านวิวนะคะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อสวัสดีพ่อแม่ทางไลฟ์สดด้วยนะคะ เปิดหน่วยเลยแดหัวใจ ที่ยกให้อายไปขั้นไป ยอง บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหัก เลขหันมาออกโตกับอายมีคนไม่แบบบ่นึกการคักอายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอายก็แซวหนี ง่ายทองปังงานปานผู้กองนานหมอลำ ใจถืออายเอาตีนยำคนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์หักโพดอายก็ได้หักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้อ บัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกให้แม่พุ่นที อายละปีผากดังยังอีโอ้ ย ยิ้มน้องสาว ไงของปังงา ปานผู้กองนานหมอลำใจถืออายเอาตีนยำมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุการณ์หักโคตรอายก็ได้หักที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใดและน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่ผมดี อายละปีปากกันอย่างนี้โอ้ยทิมน้องสาย ผู้บ่าวคนแรกก็โอกหักเลยโอ้ย คือเสียใจ แท้นอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตด้วยค่ะเด้อ
เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องไปเตรียมตัวนะครับแต่งหน้าแต่งตาส่วนบนเวทีนะครับผมอนุญาตเรียนเชิญคุณพ่อนะครับขอโทษขอไปหลายๆที่พอเด้อนะครับอาจจะล่าช้าผมมีพิธีกรรมทางด้านหลังนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับกับทางคณะกรรมการผู้จัดงานอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอกราบสวัสดีครับพี่แมงพี่น้อง ชาว FC หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนที่คณะกรรมการจะ คุยอะไรเล็กน้อยกับพ่อแม่พี่น้องขอเรียนเชิญท่าน พันตำรวจโทบรรจงบุญเอื้อนะครับสภ.สภ.มัญจาคีรีบนเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมเรียนเชิญครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือขอความอนุเคราะห์จากทาง เจ้าของสังกะสีล้อมนะครับขออีก2แผ่นมาวางไว้ตรงที่ข้างตรงนี้นะครับ ตรงที่ทางขึ้นนี่ครับมันจะมีช่องอยู่ขอความกรุณานะครับ ขอความกรุณานะครับ พี่น้องที่เคารพครับ ตัวกับผมในนาม ตัวแทนของคณะกรรมการวัดป่ามันจาคีรีทั้งที่ขึ้นมาบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแห่งนี้และ ยังไม่ได้ขึ้นมาบนเวทีเพราะว่ากรรมการวันนี้ท่านติดภารกิจหลายที่ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ พี่น้อง ชาว FC ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ได้ร่วมกัน สละกำลังทรัพย์เพื่อมาชมการแสดงของหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะครับ เพื่อ หาทุนสมทบ ในการสร้างพระมหาเจดีย์ศรีมัญจาคีรีโคสปัญโย ดังที่พี่น้องเห็นตระหง่านอยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับคณะกรรมการได้ นำสาวน้อยเพชรบ้านแพง มา อภินันทนาการกับพี่น้องชาวมันจาคีรีและพี่น้องชาวอำเภอใกล้เคียงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมั่นใจว่าพี่น้องที่มาร่วมชมหมอลำในวันนี้ ก็คงมีจิตมุ่งมั่นที่จะมาทำบุญกุศลและร่วม ชมหมอลำในการแสดงในครั้งนี้นะครับ คณะกรรมการหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า พี่น้องที่มาชมงานในวันนี้ คงจะมาชมหมอลำด้วย ความดีใจ ด้วยความสงบนะครับ สืบเนื่องจากว่าวันนี้นะครับ เราก็ว่าเป็นครูด้วยเนี่ย พูดให้ฟังนะครับวันนี้เราได้ขอกำลังจาก มณฑลทหารบกที่23นะครับสารวัตรทหารมา20ท่าน นอกเครื่องแบบ10ท่านและในเครื่องแบบอีก10ท่านพร้อม กับข้าราชการตำรวจสภ.มัญจาคีรีนะครับนอกเครื่องแบบและในเครื่องแบบมาร่วมรักษาความปลอดภัยรักษาความสงบให้กับพี่น้อง ที่มาชมหมอลำในวันนี้นะครับ พี่น้องที่เคารพครับ การที่เราจะ แสดง อาการที่ไม่พึงประสงค์ในเขตนี้ ก็ขอเตือนท่านไว้ว่า ท่านจะต้องรับผิดชอบ ทั้งเรื่องคดีอาญาและทางแพ่ง ทางแพ่งหมายถึงว่าถ้าหากว่าหมอลำ ได้ยุติการแสดงไปด้วยเหตุอันใดก็ตาม ด้วยเหตุอันใดก็แล้วแต่ที่ไม่พึงประสงค์ท่านจะรับผิดชอบท่านจะต้องรับผิดชอบในทางแพ่ง ทางอาญาก็ว่าไปตามกฎหมายไปแต่ทางแพ่งก็ต้องรับผิดชอบเป็นสินไหมทดแทนหรือค่าปรับประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับ ท่านสกมาอย่างน้อย